โอเคค่ะ stream ใหม่ stream ใหม่แล้วนะคะ ฉันเชิญพวกหล่อนก่อน โอ้ไรหลุดค่ะบูม มาดูใหม่สิ มาดูใหม่ มาดูใหม่นะคะ มาโคล่ะ มาโคไปไหนแล้วล่ะ หล่อนมาโคไปไหนแล้วล่ะ มาโคอยู่ไหมคะ โอเคค่ะ ไลฟ์ใหม่ ไลฟ์ใหม่แล้วนะคะ สวัสดีค่ะบูม เออ คือแบบไลฟ์หลุดหน่อยอีดอก คือมันแหลกเกินไปไง แล้วห้องสามสามแปดสามนะคะ โอเคค่ะ คาราไมทราบนะคะ คาราไมทราบ แล้วแป๊บหนึ่ง เอามาโคไม่เล่นแล้วเหรอ เธอมาโคไม่เล่นแล้วเหรอ โอเคค่ะบูม สวัสดีค่ะ แป๊บหนึ่ง ไป ไปเลยไหม อุ้ยมันต้องครบก่อนนี่ อ่าไม่เป็นไรค่ะ แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง อ่าเดี๋ยวฉันขอออกทีมแป๊บหนึ่งนะคะ เอาใหม่ เอาใหม่ เอาใหม่นะคะ เอาใหม่ เอาใหม่ค่ะ เอาใหม่ สวัสดีค่ะหมาเหงา เกิดข้อผิดพลาดนิดนึงนะ เกิดข้อผิดพลาดนิดนึงนะคะ ไปค่ะอีหอย คือเมื่อกี้ไรหลุด อีดอกไรหลุด คือมาโคนางหายไปเลยอ่ะ น่าจะเอานางมาเล่นซะหน่อยมาโค มาโคนางเป็นคนประจวบอยู่ใกล้ราชบุรีเลยค่ะ อีดอกใกล้มากเลยอ่ะ ใกล้มากเธอ ไม่เล่นหล่อเลี้ยวแล้ว เออใช่ค่ะ ขอบคุณค่ะหมา เออไรดีเลย เออฉันจะเล่นตัวอะไรเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ เล่นไอ้นี่ดีกว่า คิกซี่ เอ้า หมาเหงาไปไหนคะ ไปไหนอะหมา จะไปเล่นด้วยเหรอ หรือว่ายังไง ยังไงคะ ฉันไลฟ์ใหม่ก่อนอีดอก นี่ไงไลฟ์ใหม่แล้วค่ะ ไม่มีป่าค่ะล่าสุด ใครจะเล่นป่าคะ อีดอกมีคนเล่นลาวิวอีกแล้ว ฉันจะตุยเพราะลาวิวนี่แหละอีดอก คือแบบเจอลาวิวทีไรแพ้ทุกทีอะ ลองคิดดู งงมาก มันเป็นที่ดวงอะไรหรือเปล่า มันเป็นที่ดวงฉันหรือเปล่าเธอ ดวงฉันไม่ถูกถูกกับลาวิวหรือเปล่า ยังหรือยังไงคะ กดสิคะบัตเตอร์ฟลาย เดี๋ยวรอให้มาโคมาใหม่นะคะ เพราะว่ามาโคหายไปค่ะเมื่อกี้ อ๋อไม่มีป่า ไม่ค่ะโบไม่ป่าแล้ว ป่ามาแล้วค่ะ ป่าบัตเตอร์ฟลายเนย นางเนย อีเนย ปังบยบงมากเออ ใช่ค่ะคารามาอีดอกต้องออกแหวนเวท อืม ต้องออกแหวนเวทแล้วค่ะ นี่ก็คือ คือแบบต้องออกแหวนเปิดแผนที่อีกแล้วค่ะ คือเอารวมเอารอมเอารวม <coughs> บูมก็ต้องออกเปิดแผนที่นะคะ เผื่อเวลาอีอีลิงมา เปิดแผนที่ก็คือมันเป็นแหวนนะคะ แล้วก็มันจะเป็นแหวนวงใหญ่เป็นสีเขียวๆแล้วก็ อืม คารามายอะไรคะสี่คนดูสี่คนเหรอ เหรอคะเนี่ย ข้าวก็เดี๋ยวค่อยกินแล้วดอก <coughs> ยังไม่หยุดไลฟ์นะคะ ฉันจะไลฟ์ยาวๆเลยให้คนที่แบบว่า คนใหม่ๆที่เคย